สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้พาดูต้นกล้ามะเขือเทศที่เราบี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  เอาไปที่เป็นลูกๆนะมาบีบีที่เราอัดคลิปไว้อะ หนึ่งเดือนต้นกล้ามะเขือเทศหนึ่งเดือนมะเขือเทศแบบมะเขือเทศส้มตำนะ ลูกไม่ใช่ลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆโตดีไหม โตดี <coughs> ก่อนที่จะรับชมคลิปก็อุ้ยตายแล้วไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วอุ้ยได้ยินเสียงป๊าป๊าเรารดน้ำต้นไม้อยู่ข้างบนเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ไหนป๊าป๊าโบกมือหน่อยดิ ป๊าป๊าโบกมือหน่อยทางทางนี้ดิ ไม่เห็นหน้าเลย ป๊าป๊า ป๊าป๊าเราเห็นป่ะรถ ยังไม่เห็นหน้าเลย <laughs> โอเค เห็นหน้าป๊าป๊าแล้วป๊าป๊ารดน้ำต้นไม้พอดี เดี๋ยวก่อน ต่างคนต่าง ดูแลต้นไม้ของแต่ละคนป๊าป๊าเราก็ดูแลต้นไม้ที่ปลูกเออตรงระเบียงโตดีไหมฮัน ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะคะ เพราะเจ้าของช่องแต่ละช่องเขาก็เนาะ มี วิธีการ เสนอนำเสนอก็แตกต่างกันไป นี่คือ ไอ้พูดไปแล้วนะ <laughs> เลอะเทอะ เลยอย่างที่เราบอกนะเราจะบอกประจำเลยนะ เนี่ย มะเขือเทศปลูกง่ายแค่เอาบีบีมาโรยๆไว้ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเกินเขาก็จะงอกมาสวยงามแต่ดูแลยาก ดูแลยากจริง ดูแลยากมาก พูดย้ำๆเลยว่าเขาอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำภูมิภูมิต้านทานโรคต่ำ นี่นี่นี่อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษที่เราเอามาลงแต่เรายังไม่ได้ริดลูกริดใบเลยนะ แกะจากต้นตัดจากต้นมาลงถุงเลย มีความสดชื่นดีมาก ตอนตอนแกะออกตัดออกจาก ได้กิ่งตอน เอ่อด้วยแกลบดำเขาก็จะแบบแห้งๆแห้งๆนะแต่พอมาลงกระถางนะดูสดชื่นดีมากนะจริงๆอ่ะรากออกยังไม่เยอะด้วยซ้ำ รากเขายังออกไม่เยอะนะ เนี่ย แต่ถือว่าโอเคเลย คือปกติเราต้องเอาลูกออก เอาดอกออกเพื่อที่จะให้เขามีการเจริญเติบโตอ่ะ เพื่อให้เขาแบบว่า ติดดอกออกผล สะสมอาหารใหม่ แต่นี้เราก็ยังไม่ได้ทำไง เราก็ชอบทดลองไง มีคนจองไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนเพื่อนมารับเอง อ๋อลืมไปเดี๋ยว นัดเจอกัน วันที่ยี่สิบแปดนี่ก็หิ้วไปให้ ยี่สิบแปดก็ปาร์ตี้น้ำหมากอ่ะ ยี่สิบเก้าก็ปาร์ตี้น้ำหมากของบริษัท สองวันติดเลยเนี่ยเรา โอ้โหดูยี่หร่ายี่หร่าเนี่ยเด็ดใบเด็ดยอดของเขาไปจิ้มจิ้มกันติดละพวกเนี้ยเด็ดยอดเด็ดใบทั้งนั้นน่ะ เด็ดยอดมาจิ้มจิ้มดินติดง่ายๆนะยี่หร่าเนี่ย ตัดยอดเขา จิ้มเลย เนี่ยอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่หลายคนรู้แล้ว จิ้มเลย จิ้มลงดินแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวตะกร้าพวกนี้ อันนี้ ขึ้นมาหลอมแหลม เดี๋ยวรอดูขึ้นช่าย หลายรอบแล้วขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตไป เลยโรยไปหลายดินหน่อย คิดว่าถ้าดินมันดีมันก็คงจะงอกดี อันนี้ข้าวโพดหวาน เอามาลงไว้สองต้นนะเนี่ย คือไม่มีหม่องจะปลูกก็เลยต้องเอามาฝากเลี้ยงไว้ตามกระถางต่างๆ เนี่ยไล่แมลงได้นะ เด็ดเด็ดเด็ดใบนะไปหมกหมกไว้ใต้กระถางต้นไม้เนี่ย ไล่ช่วยไล่แมลงหมกหมกไว้ยี่หร่าเขามีกลิ่น น้ำมันหอมระเหยค่อนข้างจะฉุน แมลงไม่ชอบ ขยี้ขยี้มาถูตัวเนี่ยกันยุงได้เห็นในเว็บไซต์ของเม็ดไทยอ่ะ บอกเนี่ยกันได้ตั้งสามชั่วโมงกันยุง ไม่รู้อ่ะถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับพวกสมุนไพรพืชต่างๆสรรพคุณประโยชน์ต่างๆ เราว่าไปหาเว็บหา ที่มันแบบว่ามีงานวิจัยอย่างเงี้ยอภัยภูเบศรอ่ะนั่นน่ะชัวร์ดีเพราะเขามีงานวิจัยใช่ไหม เขาใช้หนูทดลองใช้สัตว์ทดลอง นั่นแหละจะดีที่สุด แล้วก็กรมวิชาการเกษตรพวกนี้เขามีงานวิจัยเขาทำงานวิจัยไง พวกช่องเกษตรอ่ะ ที่พวกมหาลัยวิทยาลัยต่างๆมหาลัยเกษตรนี่เขาก็วิจัยงานวิจัยเกี่ยวกับพวก พืชผักสวนครัวต่างๆต้นไม้ทุกชนิด อันนี้เอามาลงแล้ว อันนี้เป็น เอ่อมะเขือยาวมันน้องหนวดนะ ที่ตอนกิ่งเสร็จแล้วเราเอามาลงแล้วเราก็ตัดบงตัดใบออกหมดแล้วเนี่ย มัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ <laughs> ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย ใครที่แบบ ชอบนะชอบหม่อนหม่อนชอบฟิกไป เดี๋ยวไปเจอความฮาเนี่ยมันต้องมีคนชอบเหมือนเรามากแหละ จริงๆดูน้องหนวดไปขำไปแล้วมีความสุข <laughs> ดูแล้วมีความสุข เราเป็นคนชอบร้องเพลงใช่ไหมเราเป็นคนชอบฟังเพลงอ่ะเพราะฉะนั้นน้องหนวดเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ ช่องไหนก็แล้วแต่ที่ร้องเพลงอ่ะเราชอบชอบ มันชอบฟังชอบร้องด้วย นี่นี่ก็ของน้องหนวดนะ นี่เป็น มีมีปัญหาซะละ ใบละลายแล้วเนี่ยนี่มะเขือเปราะยักษ์นะ เอามาลงนี่ใช้กากถั่วเหลืองรดราดไว้ เอ๊ะเราจำได้เราถ่ายไปลงหม่องไหนอ่ะ ดูน้องบีดิอู้น้องบีนี่เจริญเติบโตแข็งแรงมากนะน้องบี <laughs> ดู ดูน้องบีเราเห็นไหม โอ้ยมาอึกมาอึก รอรอลูกอยู่เนี่ยแน่นนะเนี่ยในกระถางเนี่ยแน่น ตะไคร้ตะไคร้ ตัดตัดทิ่มทิ่มก็ติด ที่เราทำคลิปไว้เห็นป่ะอันเนี้ยเป็นลาเดี๋ยวกันพวกเนี้ยต้องดึงออกนะ นี่ พวกเนี้ยเป็นเชื้อรา เนี่ยอย่างเงี้ย ต้องดึงออก เดี๋ยวเอา พวกเนี้ยน้ำหมักกระเทียมราดๆก็ฆ่าเชื้อราได้นะ คือเขามีวิธีการดูแลนะ อู้ยังไม่ได้นี่เลยว่าว่าจะเอามาใส่ตรงเนี้ยเนี่ยจิงจูฉ่ายเนี่ย เนี่ยจะเอาไหลเขาออกมาเนี่ยเห็นป่ะ ตัดไหลเขาออกมาเอ๊ะไม่ใช่ อันนี้เขากินกันแล้วนี่ เอ่ออะไรนะ เขาเรียก กระสัง ลวกจิ้มน้ำพริกกินกัน เดี๋ยวก็เอาออกก่อน เราว่าจะเอา เฮ้ยนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ผักชีลาว เป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว ให้ให้ร่วงให้ร่วง ผักชีลาวให้ให้ให้ร่วงไว้ในนี้แหละ อืมอันนี้เอานี่มาปักมันปูนี่ตัดปักจิ้มจิ้มก็ติด เดี๋ยวก่อนว่าจะเอา เนี่ยเขาเริ่มขยายกอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแยกออกมาปลูกเอาจะมาปลูกตรงเนี้ย เนี่ย จิ้มจิ้มไว้ นี่ก็ดินเดินยังไม่ได้เอาอะไรมาปักเลย นี่ก็มะเขือคางกบ อืม ผักกงผักกาด ยังไม่อยากจะไหลไปตรงนั้นหรอก กักไว้ก่อนกักไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีคลิปลง <laughs> เออ เป็นยังไง นี่รอดูการเจริญเติบโตของน้องหนวดเนี่ย peanut butter เนี่ยที่ กิ่งตอนมีรากออกมาอยู่หน่อยเดียวเนี่ยเราเอามาลงลงแล้วทีนี้รอลุ้นเลยว่าจะติดไม่ติดเนี่ย peanut butter เนี่ย นี่ยังไม่ได้ตัดใบออกนะ นี่ก็เหมือนกันที่ตอนกิ่งไว้อะ แล้วก็เอามาลง ลงไอ้นั่นไว้ รอรอ รอเพื่อนมารับ มะนาวเป็นดอกพิเศษ ต้องตอนกิ่งต้อง ขยายพันธุ์ไว้เพราะว่า เขาได้ ดี เอ็น เอ แม่เข้ามา เขาก็จะดกตามแม่เขานี่แหละ นี่ก็ อันนี้เราเอามะเขือลูกใหญ่มาโรยๆไว้นะเนี่ยเนี่ยดูซากเนี่ย มะเขือลูกใหญ่ๆอ่ะบี้ๆแล้วเอาเม็ดมาโรยไว้เนี่ย อุ้ย น่ากินจังเลย <laughs> นี่ของน้องบี แม่บีปลูกผัก อืม เดี๋ยว รอให้นี่ก่อน ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ ยังไม่อยากเดินไกล เดี๋ยวเก็บกวาด ชื่นใจนะเวลาเดินลงสวนนะมันจะมีความสุขนะ เห็นแล้วมันจะมีความสุข ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ดี ความสุข อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละ คือการทำปลูกผักปลูกต้นไม้ นี่อะไรนี่ ต้นอะไร เราเพาะไอ้นี่ไว้ เพาะมะละกอไว้เดี๋ยวก่อนเนี่ย เพาะมะละกอไว้ อันนี้ของน้องบีเออไม่ใช่ อันนี้มะอึน้องบี อันนี้พริก แล้วก็โรยมะเขือเทศไปด้วย อันนี้เพาะไว้ ดูก่อน ยังไม่งอก โรยอะไรเปล่าโรยพวก เม็ด มะละกอไว้ แล้วก็เอานี่มาครอบไว้ก่อนเรากลัวเดี๋ยวก่อน กลัวตัวอะไรมากินเมล็ด เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง รอลุ้นนะเนี่ย รอลุ้นข้าวโพด ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์แต่เมล็ดก็ไม่มีความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ก็ต่างกันเพราะฉะนั้นก็ต้อง รออันนี้เอามาโรยพร้อมกันนี่ของข้าวโพดหวานเฮียเหลิมเนี่ย นี่ขนุนปักไก่ปักไก่ของแจ๋วเนี่ยตัดใบริดใบออกมาแล้ว ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ ที่กิ่งตอน ที่มีรากแล้วอะ เอามาลง ถุงเพาะชำ นี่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 เดี๋ยวค่อยขึ้นปกคลิปนะเนี่ย อันนี้เป็น มะเขือเทศเชอรี่ที่เรา เอ่อปักชำแบบควบแน่นเราเอามาลงตรงนี้ละ ลงอยู่ในหม่องของขิงนี่แหละ ต้นนี้โตดี อันนี้หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดนี่เอามาลง เพาะไว้ เอาไปแจกพี่แจกน้อง นี่อ่ะเห็นป่ะเอากิ่งของดำออสตุรกีมา ปักปักจิ้มจิ้มไว้เงี้ยอย่างที่บอกอ่ะเห็นแบบติดติดแบบนี้นะ อย่าเพิ่งวางใจ เนี่ยหม่อนดำออสตุรกีทั้งนั้นเลยเนี่ยกิ่งเนี่ย นู่นนู่นที่เห็นแตกออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งวางใจนะจ๊ะ แต่เนี่ยรอดแล้ว กิ่งนี้ กิ่งนี้รอดแล้ว กิ่งเล็กนิดเดียวดูสิ รอดแล้ว รอดูกันไปนะจ๊ะ อืม วนมาดูฟิกฟิกน้องหนวดกัน นี่ก็เอามาทิ่มไว้เหมือนกันเนี่ย อาศัยเข้าไปทั่วหมดเลยข้าวโพดเนี่ยไม่มีที่แล้วอะนะ ลองกระดุกดูดีมากเลยนะลองกระดุกในฟิกหรือเรือฝรั่งลองกระดุกน้องหนวดเนี่ย ยังดูแข็งแรงดีนะ เที่ยรอรอ รอกิน เอาไปปักชำแบบควบแน่นไปแล้ว นี่ก็โตดีเนี่ย เนี่ยรออันนี้อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดกินแล้วอร่อยดี อันนี้คือไต้หวันสตรอเบอรี่ นี่ ที่ปักชำแล้วรอดมาได้เนี่ยอยู่ในหม่องเนี่ย สุดยอด ทำงานก่อน งานเยอะ จะร้องเพลงอะไรไม่ต้องร้องละ งานเยอะแค่นี้นะ